หัวข้อ หัวหอม ยาอายุวัฒนะหรือยาพิษ เฉลยทุกข้อสงสัยใน 5 นาที สวัสดีค่ะ หมอพิมพ์ แพทย์หญิงพิมพ์ชนก สุขใจ ยินดีให้คำแนะนำด้านสุขภาพสำหรับวัย 60 ปีขึ้นไป เพื่อการใช้ชีวิตที่แข็งแรงและมีความสุขในทุกวันค่ะ มีใครบ้างที่ทานหอมหัวใหญ่ทุกวันไม่เคยขาด ทั้งในต้มยำทำผัด หรือแม้แต่ทานสดๆ เพราะคิดว่าดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะ แต่หมอสงสัยจริงๆว่าที่ทานกันไปเนี่ยได้ผลลัพธ์อะไรบ้างคะ ความดันลดฮวบฮาบเลยไหม น้ำตาลในเลือดลดลงทันทีหรือเปล่า หรือแค่รู้สึกว่ามันน่าจะดีต่อร่างกาย แต่ก็ยังไม่เห็นผลชัดเจนนัก จากประสบการณ์กว่า 25 ปีในห้องตรวจโรค หมอบอกได้เลยว่า หอมหัวใหญ่เป็นวัตถุดิบที่มักถูกเข้าใจผิดบ่อยที่สุด บางคนมาหาหมอแล้วบ่นว่า คุณหมอครับ ผมดื่มน้ำหัวหอมทุกวันเลย ทำไมความดันไม่ลดลงเลยครับ หรือบางคนก็บอกว่า ผมทานหัวหอมเยอะมากครับ ตอนนี้รู้สึกแสบท้องตลอดเลย สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อิสระสุขใจ อายุรแพทย์ผู้มีประสบการณ์กว่า 25 ปี ในการดูแลผู้ป่วยความดันโลหิตสูง เบาหวาน และโรคหลอดเลือดหัวใจ ผมมั่นใจในสิ่งหนึ่งคือหอมหัวใหญ่ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ถ้าหากทานผิดวิธี ก็อาจกลายเป็นโทษได้ การทานอย่างถูกวิธีเท่านั้นที่จะทำให้มันกลายเป็นยาบำรุง เดือนที่แล้วมีคุณลุงสมชายอายุ 77 ปีมาที่คลินิก คุณลุงทานยาลดความดันมา 5 ปีแล้ว แต่ความดันโลหิตซิสโตลิกยังคงสูงกว่า 150 ตลอดเวลา คุณลุงได้ยินมาว่าหอมหัวใหญ่ดีต่อความดัน เลยทานหอมหัวใหญ่สดวันละครึ่งหัว แต่ความดันก็ยังคงเท่าเดิม แถมยังเริ่มมีอาการปวดท้อง แต่หลังจากที่ผมแนะนำวิธีการทานหอมหัวใหญ่ที่ถูกต้อง และคุณลุงทำตามเป็นเวลา 3 เดือน ความดันของคุณลุงก็ลดลงมาอยู่ที่ 130 กว่าๆอย่างคงที่ ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ ระดับคอเลสเตอรอลก็ดีขึ้นด้วย วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงประโยชน์ที่แท้จริงของหอมหัวใหญ่ และวิธีการทานที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ หากคุณดูวิดีโอนี้คุณจะรู้ว่าอาหารชนิดใดที่ทานคู่กับหอมหัวใหญ่ แล้วจะเสริมฤทธิ์กัน และวิธีการทานแบบใดที่ควรหลีกเลี่ยง เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นในชีวิตของคุณ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับหอมหัวใหญ่กันก่อน หอมหัวใหญ่ 100 กรัม มีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีน้ำ 94% โปรตีน 1% ไขมัน 0 1% และคาร์โบไฮเดรต 7 6% ดูเผินๆ เหมือนไม่มีสารอาหารอะไรพิเศษใช่ไหมครับ แต่มีส่วนประกอบสำคัญ 2 อย่าง ที่ทำให้หอมหัวใหญ่ไม่เหมือนใคร นั่นคือสารเคอร์เซติน ควอเซติน และสารอัลลิซิน อัลลิซิน สารเคอร์เซติน ควาเซติน ในหอมหัวใหญ่ 100 กรัม จะมีประมาณ 28-51 มิลลิกรัม โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เปลือกหอมหัวใหญ่จะมีเคอร์เซตินมากกว่าเนื้อหอมถึง 48 เท่า สารนี้เป็นสารฟลาโวนอยด์ชนิดหนึ่งที่มีฤทธิต้านอนุมูลอิสระสูงมาก สารอัลลิซิน อัลลิซิน เป็นสารที่ทำให้หอมหัวใหญ่มีรสเผ็ดร้อน สารนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเซลล์ของหอมหัวใหญ่ถูกทำลายจากการหั่น อัลลิซินมีคุณสมบัติช่วยป้องกันการเกาะตัวของเกล็ดเลือด และยับยั้งการเกิดลิ่มเลือด แต่อัลลิซินเป็นสารที่ไม่เสถียรมาก จะถูกทำลายไปเกือบทั้งหมดเมื่อถูกความร้อน นี่คือเหตุผลที่หอมหัวใหญ่สด และหอมหัวใหญ่ที่ผ่านการปรุงสุกและมีประโยชน์ที่แตกต่างกัน ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของหอมหัวใหญ่ที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ละกันครับ ประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด จากการศึกษาผู้ป่วยที่มีน้ำหนักเกินและเป็นความดันโลหิตสูงจำนวน 100 คน พบว่าเมื่อให้ทานสารสกัดจากหอมหัวใหญ่ที่อุดมด้วยเคอร์เซตินทุกวัน ความดันโลหิตลดลงโดยเฉลี่ย 3 6 หน่วยในเวลา 3 เดือน คุณอาจจะคิดว่าแค่นี้เองเหรอ แต่การที่ความดันโลหิตลดลงได้ขนาดนี้จากการทานอาหารเพียงอย่างเดียว โดยไม่ต้องพึ่งยา ถือว่ามีความสำคัญมากครับ ป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ มีการศึกษาขนาดใหญ่ในประเทศจีนในผู้ป่วยกว่า 1 600 คน พบว่าผู้ที่ทานหอมหัวใหญ่และกระเทียมเป็นประจำ มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ลดลงถึง 79% ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากครับ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก การศึกษาในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน พบผลลัพธ์ที่น่าสนใจว่า ผู้ที่ทานหอมหัวใหญ่เป็นประจำจะมีกระดูกที่แข็งแรงกว่า และมีความเสี่ยงต่อกระดูกเชิงกรานหักลดลงกว่า 20% การที่กระดูกอ่อนแอแรงเมื่ออายุมากขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่หอมหัวใหญ่ช่วยชะลอการเสื่อมของกระดูกได้ค่ะ ฤทธิต้านเชื้อแบคทีเรียมีงานวิจัยที่พบว่าเมื่อนำสารสกัดจากหอมหัวใหญ่ไปพ่นใส่แบคทีเรียโดยตรง แบคทีเรียร้ายเหล่านั้นจะตายหรือไม่ สามารถแพร่พันธุ์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบคทีเรียที่ชื่อว่า Helicobacter pylori หรือที่เรียกสั้นๆว่า H. pylori เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารและมะเร็ง กระเพาะอาหารสารสกัดจากหอมหัวใหญ่ มีผลยับยั้งแบคทีเรียชนิดนี้ได้ครับ เมื่อปีที่แล้วมีคุณป้าซีนวนอายุ 65 ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยของผมเอง คุณป้าเป็นเบาหวานและความดันโลหิตสูงพร้อมกัน แต่ควบคุมระดับน้ำตาลและความดันได้ไม่ดีนัก ผมได้อธิบายให้คุณป้าฟังอย่างละเอียดว่า หอมหัวใหญ่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างไร และแนะนำวิธีการทานหอมหัวใหญ่ที่ถูกต้อง และหลังจาก 3 เดือนก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งขึ้น คุณป้ามีค่า HbA1c ฮีโมโกลบินไกลเคต ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยระดับน้ำตาลในเลือดในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา ปกติค่านี้ควรต่ำกว่า 6 5 แต่คุณป้ามีค่าถึง 8 1 แต่หลังจากนั้นค่าก็ลดลงมาอยู่ที่ 7 2 ความดันโลหิตก็คงที่ด้วยเช่นกัน ในหอมหัวใหญ่มีสารที่เรียกว่าโครเมียม ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยให้อินซูลินทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด การมีโครเมียมจะทำให้อินซูลินทำงานได้ดียิ่งขึ้น เหมือนกับการมีเครื่องมือที่ดีช่วยให้ทำงานได้เร็วขึ้น นอกจากนี้หอมหัวใหญ่ยังมีอินูลิน ซึ่งเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ เมื่อเราทานอาหารปกติแล้วน้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่อินูลินจะช่วยให้น้ำตาลในเลือดค่อยๆขึ้นอย่างช้าๆและนุ่มนวล เปรียบเสมือนการเดินขึ้นทางลาดชันอย่างช้าๆ แทนที่จะก้าวขึ้นบันไดอย่างรวดเร็ว ทีนี้เรามาถึงส่วนที่น่าสนใจที่สุดครับ การทานหอมหัวใหญ่เดี่ยวๆ อาจให้ผลดี แต่เมื่อทานคู่กับวัตถุดิบบางชนิด จะให้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นอย่างมาก ในทางโภชนาการเราเรียกว่าฤทธิเสริมกัน synergistic effect อาหารที่จับคู่กับหอมหัวใหญ่แล้วเป็นสุดยอด หอมหัวใหญ่กับเนื้อสัตว์ หลายคนชอบทานหอมหัวใหญ่กับเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับ นี่เป็นนิสัยที่ดีมากครับ เมื่อวิตามิน B1 ในเนื้อสัตว์รวมกับอัลลิซินในหอมหัวใหญ่ จะเกิดสารอาหารพิเศษที่เรียกว่าอะลิตามิน อะลิซามีน สารนี้ช่วยปกป้องเซลล์สมอง และปรับปรุงการทำงานของสมอง นอกจากนี้เคอร์เซตินและอัลลิซินในหอมหัวใหญ่ ยังช่วยยับยั้งไม่ให้ไขมันอิ่มตัว และคอเลสเตอรอลในเนื้อสัตว์สะสมในหลอดเลือด เมื่อเร็วๆนี้มีคุณตาชูศักดิอายุ 82 ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยของผม ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคความบกพร่องทางสติปัญญา ในระยะเริ่มต้น ครอบครัวของเขากังวลมาก ผมแนะนำให้ทานยาควบคู่ไปกับการทานอาหารที่มีหอมหัวใหญ่และเนื้อสัตว์ ผมบอกให้เขาใส่หอมหัวใหญ่เยอะๆในเนื้อย่าง และทานหอมหัวใหญ่คาราเมลกับสเต็ก หลังจาก 6 เดือนคุณตาก็มีคะแนนในการทดสอบการทำงานของสมองดีขึ้น และความจำในชีวิตประจำวันก็ดีขึ้นด้วย หอมหัวใหญ่กับมะเขือเทศ เมื่อกรดซิตริกในมะเขือเทศรวมกับสารซัลเฟอร์ในหอมหัวใหญ่ จะช่วยฟื้นฟูความเหนื่อยล้าได้อย่างรวดเร็ว และช่วยควบคุมความดันโลหิต ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ เมื่อมะเขือเทศถูกความร้อน สารไลโคปีน ไลโคเพนจะทำงานได้ดีขึ้น และหอมหัวใหญ่ก็แทบไม่สูญเสียสารอาหารเมื่อถูกความร้อนทำให้เป็นคู่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการปรุงอาหาร ไลโคปีนในมะเขือเทศ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยบำรุงสุขภาพหลอดเลือด และเคอร์เซตินในหอมหัวใหญ่ช่วยปรับปรุงระดับคอเลสเตอรอลในเลือด เมื่อสารทั้งสองรวมกัน ผลในการป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองก็จะเพิ่มขึ้นสูงสุด หอมหัวใหญ่กับน้ำมันมะกอก การจับคู่นี้ให้ผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์มาก เคอร์เซตินซึ่งเป็นสารอาหารที่ละลายในไขมันในหอมหัวใหญ่ เมื่อรวมกับไขมันที่ดีต่อสุขภาพ ในน้ำมันมะกอกการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่ระบุว่าการทานน้ำมันมะกอกกับผักช่วยเพิ่มการดูดซึมวิตามิน และส่งเสริมสุขภาพโดยรวม การผัดหอมหัวใหญ่กับน้ำมันมะกอกช้าๆ จนกลายเป็นคาราเมล จะให้รสหวานและเพิ่มการดูดซึมสารอาหารได้สูงสุด เคล็ดลับคือต้องผัดด้วยไฟอ่อนถึงปานกลาง เป็นเวลา 15-20 นาที จนหอมหัวใหญ่มีสีทองสวยงาม หอมหัวใหญ่กับไข่ โปรตีนคุณภาพสูงและโคลีนในไข่ เมื่อรวมกับฤทธิ์ต้านการอักเสบและการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของหอมหัวใหญ่ จะช่วยบำรุงสุขภาพสมองและรักษามวลกล้ามเนื้อได้อย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยสูงอายุ การรักษามวลกล้ามเนื้อเป็นสิ่งสำคัญมาก การจับคู่นี้จึงมีประโยชน์มาก เมื่อปีที่แล้วมีคุณป้าสุดใจอายุ 75 ปีมาหาผม คุณป้าประสบปัญหาการเคลื่อนไหวเนื่องจากภาวะกล้ามเนื้อสลาย ผมแนะนำให้คุณป้าเพิ่มการทานโปรตีน และให้ทานไข่ผัดหอมหัวใหญ่ทุกเช้า หลังจาก 3 เดือนการตรวจวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็ดีขึ้น และคุณป้าก็บอกว่าชีวิตประจำวันสะดวกสบายขึ้นมาก แต่มีวิธีการปรุงอาหารที่สำคัญที่อยากบอกนะคะ หลังจากหั่นหอมหัวใหญ่แล้วอย่าเพิ่งนำไปใช้ทันที ให้ทิ้งไว้ในอากาศประมาณ 10 นาที การทำเช่นนี้จะช่วยให้สารอัลลิซินก่อตัวขึ้นอย่างเต็มที่ และเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้เมื่อปรุงหอมหัวใหญ่ ควรผัดด้วยไฟอ่อนถึงปานกลาง อย่างช้าๆ จะดีกว่าไฟแรงจัด อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกการจับคู่จะดีเสมอไป มีอาหารบางอย่างที่ไม่ควรทานคู่กับหอมหัวใหญ่ เช่น การทานน้ำหัวหอมมากเกินไป หรือทานคู่กับน้ำผึ้งเป็นเวลานานๆ ควรหลีกเลี่ยง การจับคู่ที่ไม่ถูกต้องเหล่านี้จะพูดถึงในรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไป ทีนี้ผมจะมาบอกสูตรอาหารที่สามารถนำการจับคู่เหล่านี้ไปใช้จริงได้เลย นี่คือวิธีการใช้หอมหัวใหญ่ที่ผมได้ศึกษาและทดสอบมาเป็นเวลานาน สูตรเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลายคนประสบกับผลลัพธ์ด้านสุขภาพที่ดีขึ้นจริงๆครับ สูตรอาหารทองคำ หัวหอมผัดบำรุงหลอดเลือด ส่วนผสม หอมหัวใหญ่ 2 หัว น้ำมันมะกอก extra virgin 3 ช้อนโต๊ะ มะเขือเทศเชอรี่ 10 ลูก กระเทียม 3 กลีบ วิธีทำ หั่นหอมหัวใหญ่เป็นแผ่นบางๆ แล้ววางทิ้งไว้บนเขียงประมาณ 10 นาที ช่วงเวลานี้สำคัญมาก เพราะเป็นเวลาที่สารอัลลิซินจะก่อตัวขึ้นอย่างเต็มที่ จากนั้นใส่น้ำมันมะกอกลงในกระทะ ตั้งไฟอ่อนถึงปานกลาง แล้วใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัดอย่างช้าๆ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาด ผัดอย่างอดทนประมาณ 20 นาที หอมหัวใหญ่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทอง และมีรสหวาน ใส่มะเขือเทศเชอรี่และกระเทียมสับลงไปผัดต่ออีก 5 นาทีก็เสร็จเรียบร้อย คุณป้านพาอายุ 70 ปีที่ทานอาหารจานนี้เป็นประจำเพียง 6 เดือน คอเลสเตอรอลรวมของคุณป้า ลดลงจาก 240 เหลือ 200 และคอเลสเตอรอล LDL ลดลงจาก 150 เหลือ 120 คุณป้าบอกว่าคุณหมอคะ อาหารจานนี้ดีกว่ายาอีกค่ะ สลัดหัวหอมเสริมภูมิคุ้มกัน ส่วนผสมหอมหัวใหญ่สีม่วง 1 หัว มะเขือเทศเชอรี่ 10 ลูก น้ำมันมะกอกเล็กน้อย น้ำส้มบัลซามิก และถั่วต่างๆ วิธีทำ เลือกใช้หอมหัวใหญ่สีม่วง เพราะมีแอนโทไซยานิน แอนโทไซยานิน สูงกว่าหอมหัวใหญ่ทั่วไป ซึ่งช่วยป้องกันความเสียหายของหลอดเลือด ทำให้เลือดใส และนำสารต้านอนุมูลอิสระไปสู่เส้นเลือดฝอยในสมอง หั่นหอมหัวใหญ่สีม่วง เป็นแผ่นบางๆ แล้วแช่ในน้ำเย็นประมาณ 10 นาที จากนั้นสะเด็ดน้ำออก วิธีนี้จะช่วยลดความเผ็ดร้อน แต่ยังคงสารอาหารไว้ จัดวางหอมหัวใหญ่และมะเขือเทศเชอรี่ลงบนจาน ผสมน้ำมันมะกอกกับน้ำส้มบัลซามิกในอัตราส่วน 2:1 เป็นน้ำสลัดแล้วราดลงไป โรยหน้าด้วยถั่วต่างๆ เช่น วอลนัทหรืออัลมอนด์ก็เสร็จเรียบร้อย ไข่ผัดหัวหอมช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ส่วนผสมหอมหัวใหญ่ 1 หัว น้ำมันมะกอก ไข่ 2-3 ฟอง วิธีทำ หั่นหอมหัวใหญ่ แล้วผัดกับน้ำมันมะกอก เคล็ดลับคือต้องผัดหอมหัวใหญ่ให้สุก และมีรสหวานก่อน แล้วจึงใส่ไข่ที่ตีไว้ลงไปผัดรวมกัน แทนที่จะใช้เกลือลองปรุงรสด้วยสมุนไพรหรือพริกไทย เพื่อลดปริมาณโซเดียม คุณป้าสุนีอายุ 68 ปี ซึ่งเป็นเบาหวานทานอาหารจานนี้ทุกเช้า และพบว่าระดับน้ำตาลในเลือดตอนเช้าลดลง โดยเฉลี่ย 20 มิลลิกรัมเดซิลิตร แน่นอนว่านี่เป็นผลลัพธ์ควบคู่ไปกับการรักษาด้วยยา แต่การปรับเปลี่ยนอาหารก็มีส่วนช่วยอย่างมาก เคล็ดลับสำคัญในการเตรียมและการเก็บรักษาหอมหัวใหญ่ วิธีหั่นหอมหัวใหญ่ไม่ให้น้ำตาไหล แช่หอมหัวใหญ่ในตู้เย็นประมาณ 30 นาที ก่อนหั่น หรือใช้มีดที่คมกริบ มีดที่คมจะทำลายผนังเซลล์ของหอมหัวใหญ่น้อยลง ทำให้สารที่ทำให้น้ำตาไหลระเหยออกมาน้อยลง การทำคาราเมลหัวหอมอย่ารีบร้อนเด็ดขาด การผัดด้วยไฟแรงจะทำให้ผิวด้านนอกไหม้และด้านในไม่สุก สารอาหารก็จะไม่ทำงานอย่างเต็มที่ ต้องผัดด้วยไฟอ่อนถึงปานกลางอย่างช้าๆ เป็นเวลา 15-20 นาที คุณถึงจะได้รสหวานและสารอาหารครบถ้วน การเก็บรักษาหอมหัวใหญ่หัวหอมทั้งหัว ควรเก็บในที่เย็น และมีอากาศถ่ายเทสะดวก ส่วนหอมหัวใหญ่ที่หั่นแล้ว ควรเก็บในภาชนะปิดสนิทในตู้เย็น และใช้ภายใน 2 วัน การเก็บหอมหัวใหญ่นานเกินไป อาจทำให้เชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโต ซึ่งเป็นอันตรายได้ ข้อควรระวังสำหรับผู้ที่ทานน้ำหัวหอม น้ำหัวหอมมีความเข้มข้นของอัลลิซินสูง การทานมากเกินไปอาจเป็นภาระต่อไต ควรจำกัดปริมาณไม่เกิน 50 มิลลิลิตรต่อวัน และสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ควรทานหลังอาหาร ควรทานหลังกัด ส่วนผสมที่เข้ากันดีกับหอมหัวใหญ่ กระเทียมและขิง ช่วยเสริมฤทธิต้านการอักเสบของหอมหัวใหญ่ สมุนไพร เช่น โรสแมรี่ หรือไทม์ เข้ากันได้ดีกับรสหวานของหอมหัวใหญ่ และช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ในทางกลับกัน ควรหลีกเลี่ยงน้ำตาลหรือเครื่องปรุงรสสังเคราะห์ที่มากเกินไป เพราะจะไปบดบังรสหวานธรรมชาติของหอมหัวใหญ่ ด้วยวิธีการใช้หอมหัวใหญ่ที่ถูกต้องนี้หอมหัวใหญ่จะไม่ได้เป็นเพียงแค่วัตถุดิบธรรมดา แต่สามารถทำหน้าที่เป็นยาธรรมชาติที่ช่วยบำรุงสุขภาพได้ ทีนี้เรามาตอบคำถามที่พบบ่อยและแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาดเกี่ยวกับหอมหัวใหญ่กันครับ ข่าวลือเกี่ยวกับหอมหัวใหญ่ที่แพร่หลายในอินเทอร์เน็ตจริงหรือไม่ ข่าวลือที่ 1 การทานหอมหัวใหญ่เพียงอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องทานยาลดความดันอีกต่อไป มีบางคนมาหาหมอแล้วถามว่า คุณหมอครับ ผมทานหอมหัวใหญ่ วันละครึ่งหัวทุกวัน ผมหยุดยาลดความดันได้ไหมครับ คำตอบคือ ไม่ได้ครับ ตามงานวิจัยที่กล่าวไปข้างต้น การทานสารสกัดจากหอมหัวใหญ่ ช่วยลดความดันโลหิตได้บ้างก็จริง แต่นี่ไม่ใช่ระดับที่สามารถทดแทนยาลดความดันได้ทั้งหมด หอมหัวใหญ่เป็นเพียงตัวช่วยเสริมในการควบคุมความดันโลหิต ไม่ใช่ยาในการรักษา การลดปริมาณยาลดความดัน ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ ข่าวลือที่ 2 เปลือกหอมหัวใหญ่มีประสิทธิภาพมากกว่าเนื้อถึง 60 เท่า เป็นเรื่องจริงที่เปลือกหอมหัวใหญ่มีเคอร์เซตินมากกว่าเนื้อถึง 48 เท่า แต่การมีปริมาณสูงไม่ได้หมายความว่าประสิทธิภาพจะสูงขึ้นเป็นหลายสิบเท่าด้วย เนื่องจากชีวประสิทธิผล bioavailability แตกต่างกัน เปลือกมีใยอาหารสูงมาก ทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้น้อยกว่ามาก นอกจากนี้การทานเปลือกสดก็เป็นเรื่องยาก ส่วนใหญ่จะนำไปต้มเป็นชา ซึ่งกระบวนการนี้ก็มีการสูญเสียสารอาหารเช่นกัน การใช้ประโยชน์จากเปลือกเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ไม่ใช่ยาวิเศษนะคะ ข่าวลือที่ 3 น้ำหัวหอมเป็นยาวิเศษ รักษาได้สารพัดโรค ข่าวลือนี้อันตรายที่สุด บางคนคิดว่าน้ำหัวหอมดีต่อสุขภาพเลยดื่มวันละแก้ว โดยคิดว่ายิ่งดื่มเยอะยิ่งดี นี่เป็นความคิดที่อันตรายมากครับ น้ำหัวหอมมีความเข้มข้นของอัลลิซินสูงมาก การทานมากเกินไปจะทำให้ไตทำงานหนักมากครับ เคยมีกรณีของคุณตาคนหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ ทานน้ำหัวหอมเยอะทุกวันเป็นเวลาหลายเดือนเพื่อสุขภาพ แต่กลับต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยภาวะไตวายเฉียบพลัน ในผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป การทำงานของไตจะลดลงตามธรรมชาติ การทานน้ำหัวหอมเข้มข้นจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงอย่างมาก หากคุณต้องการดื่มน้ำหัวหอม ควรจำกัดปริมาณไม่เกิน 50 มิลลิลิตรต่อวัน และต้องเจือจางด้วยน้ำเสมอ และผู้ที่มีปัญหาการทำงานของไตควรหลีกเลี่ยง ข่าวลือที่ 4 หอมหัวใหญ่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ แม้ว่าหอมหัวใหญ่จะเป็นอาหารจากธรรมชาติ แต่ก็ไม่ได้ปลอดภัยสำหรับทุกคน ผู้ที่เป็นโรคลำไส้แปรปรวน IBS อาจมีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ปวดท้อง นอกจากนี้ผู้ที่ทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดก็ควรระมัดระวัง เพราะหอมหัวใหญ่มีฤทธิ์ทำให้เลือดเจือจาง เมื่อทานร่วมกับยาต้านการแข็งตัวของเลือด อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการตกเลือดได้ หากคุณทานยาวอร์ฟารินหรือแอสไพริน ควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับปริมาณการทานหอมหัวใหญ่ ผู้ที่มีภาวะไทรอยด์ทำงานต่ำก็ควรระมัดระวังเช่นกัน เพราะหอมหัวใหญ่อาจขัดขวางการดูดซึมไอโอดีน ซึ่งอาจส่งผลต่อการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ ข่าวลือที่ 5 ทานหอมหัวใหญ่กับน้ำผึ้งด้วยกันแล้วจะดีขึ้น บางคนโฆษณาว่าหอมหัวใหญ่กับน้ำผึ้งเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ แต่สิ่งนี้ก็ต้องระวังครับ มีงานวิจัยที่พบว่าเมื่อสารกำมะถันในหอมหัวใหญ่รวมกับเอนไซม์บางชนิดในน้ำผึ้งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพดวงตาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทานเป็นเวลานาน อาจเร่งให้เกิดภาวะจอประสาทตาเสื่อม การใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดีไม่ได้เกิดจากการพึ่งพิงอาหารชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่มาจากการออกกำลังกายสม่ำเสมอ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การจัดการความเครียด และการทานอาหารที่หลากหลายและสมดุล การทานผักผลไม้ โปรตีน และคาร์โบไฮเดรตที่หลากหลายเป็นสิ่งสำคัญ หอมหัวใหญ่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของจิ๊กซอว์นี้ สุดท้ายผมขอสรุปวิธีการทานหอมหัวใหญ่ที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพให้ฟังครับ ปริมาณที่เหมาะสมคือหอมหัวใหญ่สดประมาณ 50-100 กรัมต่อวัน ซึ่งเทียบเท่ากับหอมหัวใหญ่ขนาดกลางประมาณครึ่งหัว นี่เป็นเหตุผลที่คำกล่าวที่ว่า ทานหอมหัวใหญ่วันละครึ่งหัว มีหลักฐานบางอย่างรองรับ โปรดจำไว้ว่าวิธีการปรุงก็มีผลต่อสารอาหารเช่นกัน เมื่อทานสดปริมาณอัลลิซินจะสูงสุด แต่ก็มีฤทธิกระตุ้นสูง ผู้ที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอ ควรลวกหรือผัดเล็กน้อย การให้ความร้อนอาจเพิ่มชีวประสิทธิผลของสารบางชนิดได้ด้วย หอมหัวใหญ่เป็นวัตถุดิบที่ยอดเยี่ยมที่ช่วยบำรุงสุขภาพของเรา สิ่งสำคัญที่สุดคือการทานผักที่หลากหลาย รวมถึงหอมหัวใหญ่ ทานอย่างสมดุล ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายสม่ำเสมอ และการพักผ่อนให้เพียงพอ หวังว่าหอมหัวใหญ่จะเป็นเพื่อนที่ดีในการเดินทางเพื่อสุขภาพที่ดีในวัยสูงอายุของคุณนะครับ หากข้อมูลที่ผมให้ไปในวันนี้มีประโยชน์ โปรดกดติดตามและกดไลค์และแบ่งปันให้กับคนรอบข้างด้วยนะครับ ผมจะอยู่เคียงข้างคุณในการเดินทางเพื่อสุขภาพที่ดี ขอบคุณครับ